คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเขาถกเถียงกันเรื่องความเหมาะสมนะครับ เป็นเรื่องปลากระเบนเนี่ยแหละครับอาจารย์ คือรายการ มาสเตอร์เชฟ นะครับเขาออกอากาศ ไป เมื่อประมาณต้นเดือน แล้วมันมีซีนที่เอาปลากระเบนเนี่ยเอามาเป็นตัวแบบนี้เลยอาจารย์ ซึ่งปลากระเบนตัวนี้นะไม่รู้แหละดร.ธร ดำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ยนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมเขาได้โพสต์ข้อความใน Facebook กรณีที่รายการเรียลิตี้แข่งขันทำอาหารมาสเตอร์เชฟนำปลากระเบนนกมาเป็นวัตถุดิบ เนื้อหาสรุปว่าวันนั้นวันที่รายการ on air ด้านเป็นวัน World Wildlife Day <laughs> ซึ่งคนทั้งโลกเนี่ยเขาก็ดูแล้วว่าสัตว์ป่าสัตว์ทะเลสัตว์หายากอย่าไปยุ่งกับมันแม่เราก็ on air วันนั้นพอดีแล้วเขาบอกว่า กระเบนนกเนี่ยเป็นสัตว์หายากนักดำน้ำเนี่ยบางคนดำน้ำมาทั้งชีวิตยังหาไม่เคยเจอเลยทำไมต้องมากินแล้วก็พูดแหละว่าเหมือนกับ มันยังไม่ได้สัตว์ป่าคุ้มครองแหละกินได้แหละแต่ไม่ควรกินเอาอาจารย์เรื่องนี้ก่อนเรื่องความสะเทือนใจเวลาเราสัตว์มาทั้งตัวเนี่ยมาตัดแล่กันอย่างนี้เลยอาจารย์
คือ ข้อแรกก่อน
ครับ
ในแง่กฎหมายพวกเขาไม่ผิด เพราะยังไม่ได้ประกาศคุ้มครอง
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว เพิ่งจะคิดได้ว่าควรจะประกาศคุ้มครองก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่รอบนี้เนี่ยพวกเขาไม่ผิด แต่ทีนี้เรื่องคำว่าควรหรือไม่ควรเนี่ยนะก็
ถูกต้องอาจารย์
แล้วแต่สายตาคน นะคะ พี่เนี่ย เวลากินนกกระจอกทอดพี่กินได้ลูกน้องพี่จะไม่กินนกพิราบทอดลูกน้องพี่ก็จะไม่กินเพราะอะไรรู้ป่ะ เห็นหัวมันแล้วกลัว แต่พี่เฉยอ่ะ คือพี่ไม่รู้สึกพี่กินได้
มันแล้วแต่ ความเป็นส่วนตัวแต่ละคน
ใช่ เวลาที่เราสั่งปลาราดพริก บางคนก็ทอดมาปากยังอ้ามาทั้งหัวเลย
มีปลามีหัวอยู่ข้างบน
นะคะ
คนคงเขาให้หัวออก
แต่บางคนบอกตัดออกหน่อยได้ไหมไม่อยากให้ปลามันมานั่งมองหน้าเรา อันนี้คือความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เข้าใจจันทร
ครับ
ว่าจันทรมองดูแล้วไม่สบายใจ นะคะแต่สำหรับคนที่ทำพี่ก็บอกเขาก็คิดว่า จะหาอะไรดี ที่ทำให้ มันเกิดเซอร์ไพรส์ ในรายการ เพราะตามหลักของการสร้างคอนเทนต์เนี่ย
ครับ
ก๊อฟทำงานมาเยอะก๊อฟก็รู้ ถ้าข้อความเราไม่ surprising เลยเนี่ย
มันก็จะ
คนก็เฉยๆไง
ผ่าน
เห็นมานานแล้ว
เนี่ย
รู้มาเยอะแล้ว มันก็แบบเดิมๆพื้นๆ แต่ถ้าเกิดพอมีอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
แล่ปลากระเบนในทีวีกันเลยอย่างนี้
เขาก็จะดู เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่เป้าหมาย
ครับ
ใช่ไหม คนที่เขาเอาปลากระเบนมาเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาจะทำยังไงให้อาหารจานของเขาเนี่ย มัน surprising and exciting
ครับ
มันดูฉงน มันดูตื่นเต้น แต่สำหรับนักอนุรักษ์เขาต้องบอกว่า จะกินทำไม มันหายากจะตาย เก็บรักษาเอาไว้เถอะ
นี่แหละพอมันออกมาอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็หลายมุมมองคนที่เขาเห็นบ่อยๆบอกโอ๊ยปลากระเบนเนี่ยหาง่ายจะตายมันเป็นสัตว์ที่ติดอวนมาตามตลาดปลาแบบ
นี่ไงนี่คนละมุมมองแล้วเห็นไหม
ใช่ มันก็จะเห็นเยอะแยะไปหมดและที่สำคัญพอมันมีเรื่องมีราวกันเนี่ยนะครับอาจารย์ทางรายการเขาก็ร่อนจดหมายแถลงการออกมาทางเพจโดยอธิบายว่า ปลากระเบนค้างคาวปลากระเบนเนื้อดำปลายี่สนหรือปลากระเบนนกเนี่ยชาวบ้านนิยมบริโภค เป็นปลาผัดหวานและที่สำคัญเป็นปลาผัดหวานเป็นสินค้าชื่อดังของเพชรบุรีไม่ผิดกฎหมายแถมเป็นโอท็อป5ดาวของจังหวัดอีกด้วยแต่เขากินกันอยู่
นั่นไง นี่เพราะฉะนั้นข้อมูลทางด้านกฎหมาย
ครับ
นะจบนะเขาไม่ผิดนะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยหายากหรือหาง่ายพี่ว่าก่อนจะพูดหาข้อมูลให้ดีก่อนไหม
อ่า
เพราะเราพูดว่าหายากแต่มีคนที่เขาหาเจอง่ายมาพูดว่าง่าย
ครับ
และเราพูดว่าไม่ควรกินแต่ปรากฏกลายเป็นสินค้าโอท็อปจบ
ถือว่าเป็นการแถลงข่าวตอบโต้ที่อาจารย์โอเคนะเพราะมันชัดเจนว่าอยู่รายการเราทำไปมีคนบอกว่าอุ๊ย ไม่โอเคเขาแถลงข่าวอย่างนี้ว่า
เขาก็ชี้แจงไงคุณบอกหายากแต่มีคนมายืนยันว่าหาง่าย
ใช่
คุณบอกว่าไม่ควรกินแต่บอกว่าเขาทำเป็นปลาหวานที่เป็นโอท็อปของจังหวัดเพชรบุรี
เป็นโอท็อป
จบ จริงๆ
แล้วก็มันเป็นเรื่องเป็นราวหมดพอคนไปบอกว่าเพชรบุรีปุ๊บ
ทีนี้ สมมุติว่าคุณคิดจะทำให้เป็นสัตว์ขึ้นทะเบียน
ครับ
ว่าเป็นสัตว์คุ้มครองระวังนะ
ครับ
คนที่เขากินและเขาขาย เขาจะมาตอบโต้ ว่ามันไม่ใช่เป็นสัตว์หายากถึงขนาดที่จะต้องไปคุ้มครอง
เพราะ
มันยังหาง่ายอยู่มันยังติดมากระแหติดกระอวนอยู่เรื่องนี้เถียงกันอีกนานค่ะ
ใช่เถียงกันอีกนานเพราะไม่เกี่ยวจะต่อพอไปบอกว่าไอ้ปลาหวานของเพชรบุรีเนี่ยเขาเป็นปลาตัวนี้ชาวบ้านก็บอกไม่ใช่อีกคืออย่างนี้ ข้อมูลอย่างนี้มันวุ่นวายไปหมดอาจารย์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่อาจารย์สรุปว่าตราบใดที่คุณยังไม่ได้บอกว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์เขาก็กินกันได้
ใช่
แล้วก็ในแง่รายการโทรทัศน์มันก็ต้องอาจหา surprising เพื่อให้คนอันนี้ถือว่ารายการประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จสิ
คนพูดถึงอย่าง
คนอยากดูอ่ะ
ในวง ใช่ทุกคนเขาไปดูกันหมดเลยที่สำคัญฉันไม่ทำอะไรผิดกฎหมายด้วย ฉันก็แล่ปลาปกติแล้วก็เป็นปลาที่เขากินกันอยู่แล้วด้วย
และคำพูดว่าหายากกับหาง่ายเนี่ยมันยังเถียงกันอยู่นะ
มันใช่มันยังไม่จบ
เพราะฉะนั้นยังประนามรายการเขาไม่ได้นะ
ใช่
นอกจากคนที่บอกหายากมายืนยันให้ชัดเจนว่ามันยากยังไง
จริง
ส่วนคนที่บอกว่าหาง่ายก็ต้องยืนยันด้วยว่ามันง่ายยังไง นะคะ แล้วก็ปลาหวานที่เป็นโอท็อปอ่ะเอามายืนยันให้ได้นะว่าทำจากอันนี้
หน่อยว่ามันปลาจากอะไรจากปลาอะไรกันแน่
ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นปลากระพงอาจจะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลานู่นนี่นี่นั่นอีกแต่ด้วยความที่ปลากระเบนมันเป็นปลาที่ลักษณะแปลกอะเนาะอาจารย์เวลามาอยู่ตรงไหนโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลไม่เห็นแบบมันก็อาจจะรู้สึกเยอะก็ได้ว่าตายไม่เคยเห็นมาก่อนนี่แปลก
สำหรับพี่เนี่ยนะ พอพี่ได้ยินเนี่ยพี่จะรู้สึกแปลกใจ
ครับ
เพราะพี่เนี่ยรู้จักปลากระเบนในเชิงอันตรายของหางเขา
ใช่ ใช่เรากลัวหางเขากัน
ทีนี้พอบอกเอามากิน พี่จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดอะไรแต่พี่บอกฮะกินได้เหรอ
นี่ไง
แค่นั้นแต่ไม่ได้บอกว่าผิดไม่ได้บอกว่าไม่ดีเพียงแต่สงสัยว่า
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เหรอ
เราก็สงสัยว่าเขากินตรงไหนเพราะตัวมันดูบางๆอาจจะมีเนื้อมัน
อย่างเวลาที่พี่ไป กินข้าวที่อีทไทยที่เซ็นทรัลเอมบาซีตรงบริเวณเช็ค
ๆครับ
เอาท์ที่เราจะต้องจ่ายตังค์
ต้องจ่ายเงินครับ
มีอยู่ในซองเลยค่ะพี่ดูแล้วตกใจเลยค่ะ
อะไรนะอาจารย์
จระเข้หยอง
จระเข้หยอง
พี่ก็ถามบอกน้อง มีคนกินจริงเหรออ้วนคนจีนชอบค่ะซื้อกันที่ตั้งหลายสูงตายแล้ว ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมแต่เราฟังแล้วเราสยองอ่ะ
ใช่ไหมแต่เรา
จระเข้หยองอ่ะ
หลายอย่างอาจารย์ถ้าไม่บอกอ่ะแล้วเรากินไปก็อร่อยนะ
พี่เล่าให้ฟังเลย
เชิญครับอาจารย์
พี่ไปเมืองจีนนะคะ เขาก็เอากระบอกไม้ไผ่ นะคะ มีขาวาง ผ่ากระบอกไม้ไผ่เป็นเหมือนปากชามอ่ะ แล้วก็ใส่ ของตุ๋นมา กิน อร่อยอ่ะโอ้ยเนื้อตุ๋นนี่อร่อยมากเลยคนที่พาไปเขารู้ว่ามันคืออะไรเขาไม่พูดนะ
เขาก็ให้เรากินกินกิน
ก็ปล่อยให้กินไปเรื่อยๆทุกคนก็อร่อยกันหมดเลย พอถึงไอ้ชิ้นใกล้ๆสุดท้าย มีซี่โครงค่ะ
เราจะเห็นจากกระดูกใช่มันคืออะไรอาจารย์โอ้ย
ทำไมเนื้อเปื่อยนี้มีซี่โครงอย่างนี้ล่ะคะ เขาบอกก็เห็นพวกอาจารย์อร่อยกันก็เลยไม่กล้าบอก เป็นงูตุ๋น
โอ้ ก๊อฟเคยกินงูเนี่ยที่ฮ่องกงเหมือนกันแต่อันที่
นี่ที่เมืองจีนเลยค่ะที่ปักกิ่งเลยค่ะ
มันเป็นข้าวผัดแต่ของก๊อฟเนี่ยที่ตลกคือไปกินร้านอบอร่อยอ๋อไม่ใช่อบอร่อยแถวแถวทาวน์อินทาวน์เนี่ยเราหิวกันมากสั่ง ไก่ทอดข้อๆอย่างเงี้ย คนเสิร์ฟผิดแต่ความที่เราหิวนางก็เอาของทอดบางอย่างมาวางแล้วมันก็เหมือนข้อไก่ทอดกินกันแต่กระดูกมันเล็กมากอาจารย์แล้วมันก็อร่อยแล้วกิน กบ
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
ก็ใช่ไงแต่เราแต่ที่เราสองคนแชร์กันคือบางทีอะถ้าไม่บอกว่าเป็นอะไรอะรสชาติมันดี
เพราะกบเนี่ยพี่กินต่อให้รู้พี่ก็กินเพราะตั้งแต่เด็กเลยแม่จะเอากบผัดกะเพราให้กินกบทอดกระเทียมต้มยำกบนี่พี่กินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะฉะนั้นกบเนี่ยถึงพี่รู้พี่กินแต่ง
เป็นงู
ู
เอาอย่างนี้จบ
กินจนถึงจะชิ้นสุดท้าย
ใช่มัน
นึกออกไหมไอ้กระดูกสันหลังงูอ่ะที่มันเป็นปุ่มเล็กๆๆๆเนี่ย เนื้ออะไรวะมีกระดูกแบบนี้ คนที่เขาพาไปเขาบอกว่าก็เห็นกินกันอร่อยอร่อยก็ไม่กล้าบอก
ก็ไม่ เนี่ย
อันนี้เนี่ยมันเป็นงูตุ๋นอ๋อ
มันตอบ
ตายแล้ว
คำตอบหนึ่งของอาจารย์ได้ดีเลยมันเป็นเรื่องรสนิยมไปแล้วอ่ะ
ใช่
คนบางคนเขากินนี้อร่อยคนนึงดังนั้นถ้าจะตำหนิหรือจะพูดอะไรเรื่องนี้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์หาข้อมูล
คือถ้าถามว่าอร่อยไหมวันนั้นพี่ต้องตอบเลยไอ้งูตุ๋นนั้นอร่อยมาก แต่มันเป็นจิตวิทยา
เนี่ย
คือความรู้สึกว่าเรากินงูเนี่ยเรารับไม่ได้
<laughs>
เหมือนคนที่พยายามโพสต์ในโซเชียลมีเดียตอนนี้ที่เขาบอกว่า ลูกชิ้นปลานี่ทำจากงูทะเลนะ
เนี่ยอาจารย์ก็โมโห
ซึ่งพี่ไม่
อ้าวกูกินมาตั้งนาน <laughs>
เอาคำว่างูมาทำไมเนี่ย เราก็ชอบกินลูกชิ้นปลาจะตายแล้วมาอ้างงูทะเล
จริง
พี่ก็เถียงเลย ปลาน่าจะต้นทุนต่ำกว่างูทะเลนะ
ใช่
มีใครจะโง่เอาของแพงมาทำ
นี่เถียงต่อว่าเอาก็พอดีจับมาได้พอดีก็ใส่ไป <laughs> แต่
ไม่ใช่เขาพูดเหมือนประจำไง
ใช่ใช่
เขาพูดเหมือนว่าที่เรากินกันอยู่ที่เขาทำขายเนี่ยเอางูทะเลมาพี่บอกให้งูทะเลมันน่าจะแพงกว่าปลาไหม
ว่าต้องหาเนี่ยต้องไอ้นี่ ดังนั้นก่อนโพสต์ก่อนอะไรอย่างที่อาจารย์บอกหาข้อมูลให้มันดีเนาะ
เช็คชัวร์แชร์
เช็คชัวร์แชร์ดีมากอันนี้ก็เช็คมาแล้วแล้วก็ชัวร์ว่าใช่แต่แชร์หรือเปล่าว่าอีกเรื่องหนึ่งเป็นรายการโทรทัศน์นะครับ ชื่อรายการว่าครึ่งควบลูกคนติดตามเนี่ย 90,000 กว่าคนนะอาจารย์ แล้วก็ผู้ติดตามเฉพาะเพจเขาเนี่ย 200,000 กว่าคนเอาภาพให้ดูดีกว่าเนี่ยอาจารย์ดู นี่เป็นเพจเขาก็เป็นรายการ อันไหนเอาภาพมาให้ดูมันจะเป็นรายการที่มีเนี่ยเขาจะพริตตี้มาทำอะไรแบบนี้อาจารย์ อะไรแบบนี้ แล้วพิธีกรสองคนก็จะเป็นผู้ชายก็แสดงกิริยาหื่นๆเนี่ยคือเขาอาจจะแสดงก็ได้นะอาจจะไม่จริงนะอาจจะโทษโปรดิวเซอร์ เนี่ย
ไม่จะแสดงหรืออะไรต่างๆของอย่างนี้มันออก public ไม่ได้กอฟมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแสดงก็ตามมันไม่ควรจะออกใน
อาจารย์ดูสิ
public บ้าเหรอ
คือที่ยกมาเนี่ย สังคมมันวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าอาจารย์เอ๊ะของแบบนี้มันออกทีวีกันได้ด้วยเหรอ
นี่ไง จำได้ไหมที่ดาราคนหนึ่งเขาทำแล้วเขาก็ว่าพวกเราว่าเราไปว่าเขา
ครับ ใช่ไง
ที่เขาคุยเรื่องน้ำผัวเขาน้อยน้ำผัวเขามากเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขา มันเป็นรายการใน YouTube ก็จริงนะอาจารย์แต่ว่านึกออกไปกด YouTube ไปยังไงคนก็เข้าไปดูได้ง่ายดายอ่ะ
พี่อยากเอารูปเนี่ย แล้วก็หิ้วไป
ครับ
หาแม่เขา
แม่ผู้ชายหรือแม่ผู้หญิง
แม่ผู้หญิง
แม่ผู้หญิงแล้วไงต่ออาจารย์
แล้วก็เปิดให้แม่ดู
ถ้าแม่เขาโอเค จบ
เพราะเราก็เข้าใจ
แต่อะไร
ว่าลูกเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
แต่ถ้าแม่เขาไม่โอเค
แม่เคก็ถามแม่แล้วตอนที่แม่สอนลูกแม่สอนว่ายังไง
อุ้ย
ใช่ไหม
ขนลุก
แม่พูดอะไรกับลูกบ้าง แล้วแม่เห็นอย่างเงี้ยแม่คิดจะพูดอะไรกับลูกไหม แม่จะปล่อยให้ลูกของแม่ทำอย่างนี้ต่อไปเหรอ ต้องถามแม่มีเพื่อนไหมแม่มีญาติไหม เอาอย่างนี้ถ้าแม่รู้สึกธรรมดาเดี๋ยวขอหิ้วอันนี้ไปให้ญาติของแม่ดูได้ไหมอะ
โอ้ย เอาผู้ชายชอบดูไหมผู้ชายรู้สึกไง เราในห้องส่งผู้ชมมีผู้ชาย
ผู้ชายแท้
แท้ๆกลางคนคนหนึ่ง โตหน่อยคนหนึ่ง พูดจริงๆไม่คืออย่างนี้ไปกระเทยไม่รู้รู้สึกว่าไม่เห็นอยากดูเลยอะ เยินชอบถ้าทางผู้ชายจะชอบมามันไม่ตอบกัน
อะไรนะ
<laughs> คือเขาบอกเขาเป็นสายธรรมะคืออย่างนี้มันมีสองเรื่อง
ภาษาธรรมะไม่ชอบดีแล้วเราได้หนึ่งคนที่ไม่ชอบแต่คนไม่ยอมตอบแปลว่าชอบ
ไอ้ตั้มไม่น่าจะรอดหรอกอาจารย์มันยังเด็กมันก็ชอบอะไรแบบนี้แหละคืออย่างนี้มันมีสองเรื่องที่เป็นดราม่าเรื่องแรกอาจารย์ว่าไปแล้วคือผู้หญิงมาทำทำไม กับพิธีกรอ่ะ มันไม่ได้พิธีกรกะโหลกกะลางอ่ะมันเป็นคนที่ประชาชนรู้จัก น่าจะเป็นตัวอย่างของเยาวชนไหมมีคำถามนะฮะ รับทำ คนก็เลยถามว่าดาราเหล่านี้ เห็นแล้วตกใจทำไมยอมรับทำรายการแบบนี้อาจารย์ก็เลยไปดราม่าเรื่องรับงานสำหรับเหล่าคนบันเทิงหน่อยเขายังไงต้องรับหรือว่าไง
คือมันอยู่ที่ว่าเราต้องการ คีปลุกของเราหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าบางอย่างที่มันทำแล้วมันทำให้เราเสียลุคของเราเราก็ไม่ทำ
เนี่ย
เพราะอย่างนี้นะอย่าว่าแต่เรื่องรายการแบบนี้เลยนะ ละครอ่ะคนบางคนเขารับละครเขายังดูบทก่อนเลยนะ แล้วถ้าเกิดบทมันไม่ใช่เนี่ย เขาก็ไม่เล่น เหมือนตอนพี่ทำละครเรื่องชั้นผู้ชายระยะเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่ติดต่อดาราไป 3-4 คนกว่าพี่จะได้สันติสุขมาเล่น คนแรก แม่ไม่ให้เล่น
ในยุคนั้นนะ30 ปีก่อนมายากเหมือนกันที่จะต้องมารับบทอะไรที่ยุ่งกับเพศที่3เยอะแยะไปหมด
ใช่ ทั้งที่จริงๆบทที่เขามาเล่นเนี่ยเป็นผู้ชายที่ถูกสงสัยว่าเป็นเกย์แต่จริงๆเขาเป็นผู้ชายมีลูกมีเมีย แต่บนฉากนั้นเขาต้องเล่นกับทุกคนนั้นเป็นเกย์หมดเลยเขาเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในฉาก
ที่เป็นกระเทยหมดเลย ไม่เล่นคนแรกบอกแม่ไม่ให้เล่น
แม่ไม่ให้เล่น คนที่สอง ค่ายเพลงไม่ให้เล่น นี่นะ มาคนที่สาม ยินดีเล่นให้แต่ต้องขอค่าตัวแพงหน่อย เพราะต้องเล่นเป็นบทอย่างนี้ คนที่สี่พี่ถึงได้สันติสุข แต่พี่ได้สันติสุขเนี่ยนะกว่าจะได้ก็ยากนะ สันติสุขรับปากพี่แล้วว่าจะเล่น
ครับ
แต่ยังมีผู้ใหญ่ของสันติสุขไม่อยากให้สันติสุขเล่นอีก
ก็ยังมาทัดทาน
พี่ต้องนั่งคุยกับผู้ใหญ่ของสันติสุขเป็นเวลาหลายนาทีว่าเอามาเถอะ เขาเล่นเป็นผู้ชายเขาไม่ได้เล่นเป็นกระเทยแล้วเขาจะโดดเด่นบนเวทีมากเพราะทุกคนเป็นกระเทยหมดแต่ก็เป็นผู้ชายแท้อยู่เพียงคนเดียว เสร็จแล้วพอเราได้เข้ามาเล่นปั๊บ ไฟสตาร์มาเห็นผู้กำกับไฟสตาร์มาเห็น เซ็นสัญญาเลย แล้วก็เล่นหนังเป็นพระเอกคู่กับจินตลาเลยแล้วเขาก็อยู่ในไฟสตาร์มาตลอด บุญชูกี่ตอนกี่ตอน
พี่ต้องเป็นมิตร
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ คือคนจะรับบทเขายังดูบท เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะรับให้เล่นเป็นอะไรเราก็ต้องดูสักนิดหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นนักแสดงบทนั้นบทนี้
อืม
มันใช่ไหม ตัวพี่เองเนี่ยยังขอผู้กำกับเลย
ครับ
ขอเล่นเป็นคนชั่วบ้างได้ไหมเขายังไม่ยอมให้พี่เล่นเลย จริงๆเขาไม่ให้เล่น เขาจะคีบลุกพี่ไว้อย่างเงี้ย
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะมาไลฟ์มากไม่ได้อย่างนี้
จะต้องเป็นคนนิสัยดีเป็นคนมีความคิดดีสิ่งที่พูดออกมาล้ำเลิศประเสริฐศรีทั้งหมด
เอาบอกไว้นะช่วงนี้อาจารย์พอมีเวลานะ
มีช่องวันนี่แหละ ที่ให้พี่เล่นน่ะ
<laughs>
เล่นเป็นกระเทยผู้ผิดหวังเนี่ย โอเคดีหน่อย
ดีนะ
คือได้ทำอะไรบ้าๆบอๆที่หลงรักผู้ชาย เฮ้ยอยากให้เป็นภาพอย่างนี้ไม่ใช่อาจารย์เสรีเป็นกระเทยที่สูงส่งเวลาจะเลือกผู้ชายก็เลือกอย่างมีคุณค่า มันเป็นตัวเองมากไปไหมอะ
เนาะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงคุณจะเลือกรับหรือไม่รับอะไรนะมันขึ้นอยู่กับผลหลังจากการรับบทนั้นแล้วจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ แต่พี่โชคดีพี่เล่นเสือชนีเก้งมา3ตอนเนี่ยนะคะ พี่เล่นเป็นกระเทยวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยนะคะกระเทยประเภท ถูก
วุ่นวายเขาเป็นครับดูสามตอนฮะ
ผู้ชายทิ้งอะไรเงี้ยนะ ไม่มีใครมาด่าพี่เลย พี่อยากได้ <laughs> อยากได้บทอย่างเงี้ย
<laughs> ฝากเอาไว้แล้วกัน
คือไม่อยากเป็นกระเทยแสนดีอ่ะ
<sighs> เดี๋ยวนี้สื่อมันอยู่ใกล้ลูกหลานเรานะอาจารย์บางทีเราห้ามไม่ได้แบบเนี้ย
พี่เพิ่งสอนเด็กลูกศิษย์ไปพี่บอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาคนไม่ดีบางทีเราก็ด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่ได้ต้องด่าว่าอะไรรู้ไหมสื่อไม่สั่งสอน เพราะเดี๋ยวนี้เด็กมันเป็นลูกสื่อนะไม่ใช่ลูกพ่อแม่
ใช่
คือพ่อแม่สอนเนี่ยไม่ฟัง
มันอยู่กับ ดูอย่างนี้ทั้งวันแล้วมันก็ตามอยากตาม
แต่สื่อสอนเนี่ยฟังอย่างเงี้ย มีคนนะ เป็นดีเจอะไรกับยูเขาเล่าให้พี่ฟัง
ครับ
เขาบอกแม่เขียนจดหมายมาถึงเขา ว่าลูกเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เขาสอนไม่ได้เขาฝาก ดีเจให้ช่วยพูดตอนที่จัดรายการด้วยเพราะลูกเขาฟัง
โอ้ยตายแล้ว
เขาบอกลูกเขาเชื่อมากเชื่อดีเจคนนี้มาก เพราะฉะนั้นขอให้ดีเจช่วยพูดให้หน่อย
อ่ะ พูดดิ
เพราะเขาเนี่ยหมดปัญญาสอนลูกแล้วอีกรายหนึ่งเด็ก10 กว่าขวบค่ะ
ครับ
น้ำท่วม แม่บอกว่าเขาประกาศหยุด ไม่ต้องไป แม่รู้ได้ยังไง ก็เขาประกาศในวิทยุเดี๋ยวกัน เธอหมุนโทรศัพท์ค่ะ หมุนไปในรายการวิทยุที่เธอฟังอะค่ะ
แล้วถามว่า
แล้วเธอถามว่าโรงเรียนหยุดเหรอคะ
เออ
พอรายนั้นตอบว่าหยุดเธอบอกเธอบางหูปั๊บแม่เก่งอะไม่รู้เท่ากับพี่คนนั้นเลย
หยุด เอาละค่ะคุณผู้ชม
นี่แม่เล่านะ แม่ก็บอกว่าเขาได้รับคำชมจากลูกเขาเมื่อลูกเขาเช็คกับดีเจรายการวิทยุว่าโรงเรียนปิดแล้วลูกเขาก็ชมว่าเขาเก่งเท่ากับดีเจคนนั้น
นอกจากเราจะบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วสื่อไม่สั่งสอนด้วยนะเรื่องนี้
สื่อไม่สั่งสอน
พูดถึงเรื่องสื่อเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเรื่องสื่อที่เอาเรื่อง สื่อเนี่ยมันมีผลกระทบกับผู้คนในวงกว้างจริงเป็นข่าวพี่ไก่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยเรื่องนี้กันเดี๋ยวสักครู่เดียวครับ